หน่อย
เออเจ้าน่ะมานอนกับผัวอยู่นี่คือเก่าบ่อืม
กับลูกกับผัว
อืม
บัดบ่อนเก่าเลยจ้ะ บ่อนเก่ากับลูกกับแม่นอนแม่เฒ่า
อืม
ทางบ่ได้มาเบิดเนาะ ยัง
ถ้าสิเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายให้เรากินอยู่ผู้แม่ตู้แม่เฒ่า
อันตอนเช้าแล้วเฮาเมื่อไปส่งลูกเป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกไปโรงเรียน แต่แม่เฮ็ดให้ลูกแล้วเฮาก็มา
อืม โอ้
แบบซี้แหละ
อืม
ตอนแลงก็เมื่อ
เฮ็ดเวียกกอกๆแก๊กๆสิได้เนาะ
แม่น
เนาะ
สร้างหัวขวัญและสร้างคน
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ก็สิเข้าไปหาทางแม่น้องนิงเพิ่นเนาะจักเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้ อยู่เฮือนใหม่เพิ่นนี่ละเนาะหลังจากที่ว่า ตั้งเสาแล้วเนาะทางเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ต่อเนาะพี่น้องเอ้ย จังใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาเพิ่นพุ่นละเนาะ โดยหากคนอื่นก็ฝากพี่น้อง FC เบอร์สุขุสุขคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะโดย แล้วก็เฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อคลิปสนวนเนี่ยก็อย่าขาดโฆษณาเนาะ โดย ทางใดก็พูดละไปเบิ่งทางแม่น้องนิงเจ้าเพิ่นเฮ็ดหยังพ่อพี่น้องเอ้ยโดย โอ้เฮ็ดหยังเด้แม่น้องนิงเนาะ เฮ็ดสร้างผู้เดียวเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นสร้างผู้เดียวบ่นี่ โอ้ อ่ะสบายดี
สวัสดี
เฮ็ดหยังเด้
เห็นลิงเพื่อนน้อย
<laughs> คือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้ เออเทกันเจือน
เฮียนเห็ดบ่เป็นเห็ดไปซื่อๆ
โอ้ทางต่ำก็เจ้าก็เอาขึ้นสูงๆนั่นน่ะมันเพียง
เห็ดไปซื่อๆบ่เป็นดอก
<laughs>
เฮียนเห็ดซื่อๆ
เออได้แล้ว เฮียนไปหั้นแหละเนาะ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
บ่มีเวียกเลยเห็ดไปซื่อๆ
อืม อืม
เฮียนเห็ดเฮียนเห็ด
ลงมือเฮ็ดเอง
สบายดี เฮ็ดเองเฮ็ดผู้เดียวเลย เฮ็ดไปซื่อๆได้บ่ได้เป็นนะ
คือบางแท้แม่น้องนิง
ฮะ
คือเทบางแท้
ว่าอยู่ได้เลย
มันแตกได้ เฮ็ดกี่ได้ก็2 เซน
เนาะ
เออ
<laughs> คืออยู่ผู้เดียว มันบ่เป็น
<laughs> ให้มันไล่2 เซน แห้งนะบ่มันเจ้านี่
ยัง
มันคือตึกหนาวแม่น้องหนิง
จักมันอันนั้นตากลางคืนเลย
อืม
มันน่าพอได้อยู่
น้ำหมอกตกใส่อันนี้มันนั่นแล้วมันหลำมันมู่แล้วนี่
แม่น
อืม
โอ้ย สร้างใหม่เด้อนี่เด้อสร้างใหม่
อืม ใครดอกสร้างเฮ็ดของตัวเอง สร้างเฮ็ดของผู้อื่นแหละย่านเพิ่นติ
ของตัวเองเห็นของตัวเอง
ตัวนี้อยากต่ำเลย
สูงต่ำเลยได้แบบนี้
อืมดีแล้วน้ำค่อยลงจะเห็นมันนั่นก็ดีคือกัน มันค่อยลงมาทางนี้เลยมันสิไหลมาเฮือนเจ้าพี่แหละ
มันน่าจะลุกขึ้นใหม่ก็ได้
อืม
เฮ็ดพอให้แล้วก่อน
ถั่วก่อน
พอได้อัน
ได้อยู่เนาะสามีเนาะ
เบิดเท่านี้บ่
พอได้มันสะอาดแน่เนาะ
ก่อยเบิดเท่านี้บ่
บอกก้อยไปแต่ละน้อย
อืม
อืม
เขาก้อยร้ายยำมันแข็ง
บ่กอยบาดเดียวโดด อืมโอ้ยบ่แข็งง่ายปานใดดอก
ก้อยร้ายยำมันแข็ง
เนาะพี่น้องเฮือนซาลานเป็นเพิ่น
เทละน้อย ตั้ง
เสาเพื่อนตั้งแต่มื้อได้แฉ
เสาผ่านมาจะถึงบ่แม่น เสาวางได้เนี่ย
อ่าแดดก็แดดร้อนก็ร้อนพี่น้องเอ้ย
ใส่ซ้ำตัวนี้ แดดนะ
เหื่อย่อยเหื่อยัง
บ่มีบอนชนห่มซ้ำจักเสา
ปลูกต้นไม้ไว้เด้อแม่น้องหนิงเด้อ
อันนี้ก็
ปลูกต้นไม้ไว้ น่ะต้นหน้าบ้านเจ้าฮะบอกเจมุมนะ จะมีห่มมีเงามาได้
แม่นพอได้เขาห่ม
ต้นอันนั้นเป็นห่มไว้ ต้นตะครบนะ
โอ้ เฮาไปมาปลูกมัน มีบ่อนปลูกอยู่บ่
ปลูกได้เจน้ำมันนี่แหละพอได้ห่มได้ส้น
เอาก็มะม่วงปลูกวัน
อืม
มะม่วงสามฤดู
โอ้สามฤดู
โดย
จึงได้จึงว่าสามฤดูมันเป็นสามปีหนึ่งเป็นสามเทื่อบ่
มันเป็นตลอด
เออ
ตลอดแล้งตลอดฝนคำเฮาเฮ็ดเฮาบัวระบาดได้
อ๋อรดน้ำบ่
เฮาบ่รดน้ำใส่ฝุ่น
อืมอืมอืม เป็นเบิดทีบนี่กะเนาะอ้าเสาะเคลียร์ พี่น้องเอ้ย ยังหาต้นคูนอ่ะนะ
ต้นคูนก็หาก็มาปลูกมันเหี่ยวแล้ว
โอ้ยเหี่ยวแล้วนะ
แม่นปลูกต้นแดด
มันแดดเนาะ ถ้าปลูกต้นอันนี้ปลูกอันหน้าพ้น
แม่น
ผลห่วยๆฮะเวลาฝนตก
แม่น อันนี้หั่นเหี่ยวไวๆนะ
อืม
บ่ไว้ห่ม ไว้ห่มบ่มีห่มเลย
ถ้าสร้างเพิ่นแล้วพู้นแล้วบัดนี้เนาะแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู้นแหล้ว
โดย แม่น
เออเพิ่นยังบ่ได้ก่อแอวพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นเมื่อเกี่ยวข้าวเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็
ใหญ่ปานนั้น ยังบ่พอ สร้างเพิ่นไม่เกี่ยวเขา
อืม
ให้เพิ่นเกี่ยวเขา
ถ้าเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
อืม
ว่ายามนี่ก็ยามเกี่ยวข้าวเนาะยาม
แม่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ เพิ่นก็บ่ว่างเนาะ
แม่น เขามันผัดมือซุกไปเลยหล่นไปเลยก็เลยไปเกี่ยวเขาแล้วก่อน
จังมาเฮ็ดบัดเดียว
ตั้งเสาเทคาน
แม่น เทคานมันยังแต่เทคาน
มาคุมื้อบ่
อืม
นักคุมือนอนอยู่พี่
นอนอยู่พี่
โดย
ตั้งเสาเทคานแล้วก็
นอนกับลูกกับผัว
ไปว่ากันอีกทีนึงอีกเนาะ
ย้ายมาพี่แล้วบ่
ยัง แบบมานอนเผาเครื่อง
อืม
เสื้อผ้า
โดย
เบิดเท่านี้บ่อันนั้นน่ะ
อันได้รับกระสอบเลยยังหัว
ที่ว่าเบิดเท่านี้นะ
ใหญ่บ่มีหัวบ่
บ่ให้เป็นหัวนั่นไงเพิ่นบ่นะจัง
อืม น้ำมันแม่น้องหนิงตัดไปพี่น้องเอ้ย
ก็เอาไว้อยู่ห่มว่าถ้าว่าเพิ่นมีแนวเห็นเขาก็ได้กดออก
อืม
เพราะว่าเป็นวิทย์เลยได้เฮือน
อืมแม่นแม่นแม่น
ทำเหงา
เอาไว้โฮมแม่น้องหนิงเอ้ย
แม่นและคุม
ฮอนยามกลเขาก็ได้กดออกไป <laughs> หาทำไมผูกเพื่อนเลย
บ่ อันนี้มันเป็นอันนั้น มันเป็นลำเก่าเนาะมันก็เลยแบบเป็นหัวมันเป็นหาก
แม่นนี่ก็หากหลายกว่า
อืม หากลาย
หัวบ่หลายหัวน้อย
อืม
มันเป็นลำเก่า
ปล่อยแค่หน่อยเนาะ
ก็เชื่อหน่อย
เออเจ้าน่ะมานอนกับผัวอยู่นี่คือเก่าบ่อืม
กับลูกกับผัว
อืม
บัดบ่อนเก่าเลยจ้ะ
บ่อนเก่ากับลูกกับแม่นั่งไม่เท่า
อืม
ทางบ่ได้มาเบิดเนาะ
ยัง ครอบครัวใหญ่
เดือน แล้วเพื่อนชาติแล้วก่อน แม่มาบัดเดียว
แม่น
อืม โอ้มาอยู่โฮมก่อนเด้อ
เลยอยู่เลย แดดนะ
บ่ค่อยทนปานใด
อยู่ห่มมาแล้วทั้งแดดทั้งร้อนเด้อ
ฮ้อนแดด
โอ้ย
แดดแดดไงเด้อ
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเฮ็ดเวียกเจ้า
ไงได้มัน
หาเวียกใส่ตัวเองแล้วก็ได้
เฮียนเห็ดได้ครั้งแรกได้กอยปูน
เออ
จักถือบ่ถือเด้อ
จักถึกจักผิดบ่ กะประมาณกะประมาณ
จักมันสิออกมาทาใด
จะมันสิเค็มหรือมันสิจางติ <laughs> เอ้
แบบได้หมดได้
เนาะ เออซั่นแหละเฮาบ่เป็นก็ที่แรกมันก็เป็นมานั่นแหละ มีผิดมีถูกหั้นแหละ
เป็นอยู่ดอก
เด้ตามมาในกระสอบนะเจ้าอย่าฮู้สูตรแน่ข่อยมีแต่เบิ่งในกระสอบได้
บ่
นี่จะมาเบิ่งสดทางพี่มันสิบอกดอก ว่าทรายจักคุปูนจัก้คุเออ
โอ มึงนี่บ่พอจะถอกจากเลย
ทรายน่ะสามคุต่อปูนคู่หนึ่งบอกมันบอกในหันนะอืม
ก็สิร้ายแล้วน้องหินทรายนี่
อิน
ปูนเขายังบ่ได้ใส่เด้
<laughs>
ย่อบ่ได้นัก นักนะ
เออ หนักแท้ได้อันกระสอบปูนน่ะ
ถ้าสิวนยังนักอยู่
เทพอได้เนียนเนาะ
ได้เลยเนาะนี่เนาะ
อืมได้แล้ว ปูนนั่น
เด้อไงเด้อ
ปูนแข็งไว้ซ้ำหั่น
แม่น
บ่แข็งไว้ปานใดดอกแต่ว่าไว้ก็แบบว่าดึงตัวเขียวซื่อ จะสูบอ่ะบ่มื้อนั้นน่ะ
คือบ่กอยอยู่หันโลด
แม่น
อืม
สูบเอา
นะ คือบ่กอยอยู่หันแล้ว
ก็ได้
คนอยู่ในคนแน่บอน อยู่น้ำสางก๊อกหันเลย
โอ้
น้ำสางโลดเลย คนอยู่หันเลยแล้วก็ ลวดไปโลดเลย
เฮาก็ล้นใส่ล้อได้
อืม
คนใส่ดอกก็ได้อยู่
แม่น
อายุไก่อยู่จังบ่ได้อัน
เป็นหยังมันง่าย เออ
เรียนแข็งเนาะ
คนอยู่หันแล้วแล้วก็กวดใส่โลดเลย แนวง่ายแนวสบาย บ่ได้ไกลเด้
ล้อสร้างบ่นี่นะ
แม่นล้อสร้าง
โอ้จังพอแล้วว่าสิเว้าว่าล้อเจ้าคือ อันก็มาเทเสาซื่อว่าเพิ่นใช้ก็จนโอบขั้นนั้นบ่วะ
<laughs> บ่มี
เออ
ของข่อยบ่มีหยัง
อืม
ของสร้างทั้งเบิด
มีของสร้างเนาะ
ส่วนก็สร้าง
ก็เพิ่นป้าไว้ว่าเฮ็ดเวียกต่อเด้
แม่น
มาเผาเครื่องเนาะ
เผาเครื่อง
นอนเผาเครื่องเผาของแหน่แล้วก็อุปกรณ์เนาะที่ซื้อมาให้แล้วก็นอนแล้ว
แม่น โดย
มันก็บ่ฮู้จิตใจของคน
แม่น
อืม เบิ่งหน้าบ่ฮู้ใจคือเพิ่นเว้าหั่นน่ะ ความเว้าหวานจ้อยๆแต่ข้างในมันมืดมิดเบิดก็มีได้ บ่แน่ได้ คนเฮา
สิได้เครื่องนะอย่าเครื่องเสีย
เออ ถ้าปูนไปสอบหนึ่งก็
แม่นล่ะ
มันก็ได้เขาได้เติบเด้
แม่นล่ะ
มีค่าเบิ่นะเว้าง่ายซะแต่ของพี่เนาะ
เราบ่มีปัญญาซื้อได้
อ่า
เพิ่นซื้อมาให้แล้วได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว
แม่นเลย ช่วยเฮาแล้วก็เฮาก็ต้องรักษาเอา
ครั้งแรกเด้อนี่เด้อบ่เป็นเด้อ
<laughs>
อืม
เออมันอันมันแดดเด้ มันแดด
สิได้เลยเนาะปานนี้
มันแดดก็มันมังบัด ข้อยบ่คิดว่าเจ้าสินอนนี้เดี๋ยวมา
ใคร ใจเย็นได้สุด
เห็นเจ้าแล้วเอ้าแม่น้องหนิงมาตอนไหนนี่วะ อย่านอนนี่เนาะ คิดว่านอนเผาตั้งแต่มื้ออันย่อเฮือนแล้วก็มื้อนอนพุ่นนะ
โดย ได้ทิศหนึ่งแล้วเด้
อืม
อืม
ใครสิเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายให้เรากินอยู่พู้แม่ตู้แม่เฒ่า
อันตอนเช้าแล้วเฮาเมื่อไปส่งลูกมันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกไปโรงเรียน แต่มันแม่เฮ็ดให้ลูกแล้วเฮาก็มา
อืม โอ
อืม้
แบบซี้แหละ
อืม
ตอนแลงก็เมื่อ
เฮ็ดเวียกกอกๆแก๊กๆสิได้เนาะ
แม่น ตอนแลงก็เมื่อแล้วก็เฮ็ดกินแล้วก็มาอีก
อืม
นี่กอยอยู่นี่โลดบัดนี้
ก็อยู่นี่บ่
แม่นช่องสีง่ายแท้ข่อยว่า
อยู่ไปอยู่มาเนาะ
เคลียร์ลงนิดหน่อยก็เบิดแล้วเนาะ
แม่นถอกน้ำใส่แล้วก็คนๆๆแล้วก็เคลียร์อยู่นี่เลย
อืม
จะว่าง่ายกว่าเนาะ
เป็นไก่เด้บ่ได้ไก่
โอ้ตัวนี้บ่งามเว้ยตัวนี้
<laughs> เออ บ่งามก็ชมเอาแหล้วเจ้าของเฮ็ดเองเนาะ
สร้างหัวควันได้สองคน
โพดโพพี่น้องเนาะกว้างแฮง ทางเลิกใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย โอ้ ยาวเหยียดพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเนาะบ้านแม่น้องหนิงก็กว้าง ก็หัวเพิ่นเนาะพอดีคุงกับ มุมแจอันน่ะหัวเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย กระตุเพิ่น หันก็ น้ำสร้างเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พู้น นี่ก็ล้านนะ ล้านนะ ปิ่นนะใส่กันกับเพื่อนน้องสมโอพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องสมโออยู่พุ่น คนละภาคทางเนาะ สามห้องสี่ห้องพี่น้องเอ้ยทางห้องครัว ถือว่าพอแล้ว แต่ว่าแอวเฮือนเจ้านี่บ่สูงไปได้เนาะแม่น้องหนิงเนาะโอ้ เสามันจักเม็ดแม่น้องหนิงอันนี้
จักแม่นเนาะลืมแล้วบัด
4 เมตรบ่
จักแม่น
เออหรือว่าเพิ่นพังลงเลิกบ่
บ่ก็บ่ได้เลิกปานใด
อืม ข่อยว่ายัน4เมตรนั่นแหละ4เมตรแต่ว่ายันเพิ่นเฮ็ดแอวนี่มันต่ำเนาะ
คือว่า4มัน50บ่สะบุญละบ่
บ่
มุงนี่แหละ
อย่าเพิ่นเอาลงต่ำซะ
โดย
ดินมันอ่อน <laughs> ดินอ่อนก็ได้ปวดอย่าขุดว่ะว่าซั่น
นี่สะบุญว่าคือว่า4มัน50
สงสัยแบบว่าเอาแอวต่ำมัน เว้าง่ายๆมันเปลืองขี้ดินหั้นนะแม่น้องนี่แม่น้องหนิง
ดินมันบ่เพียงเด้
บ่
ดินบ่เพียง
เฮาย้านว่าอันมันเปลืองหั้นนะเฮาเฮ็ดแอวสูงมันเปลืองได้ ถ้าว่ามันเฮ็ดให้มันนี่ดีแล้ว เออแอวส่ำนี้ก็พอดีบิดแล้วน้ำในนะ
โดย
เออแอวเพิ่นอยู่หั่นให้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเป็นสองแบบเด้แบบเรือนครัวแบบหนึ่งแบบเรือนใหญ่แบบหนึ่ง
อืม อืม
แบบรุดกันเด้ที่ซัดกันไง
อืมอืมอืม มาเบิ่งอันสวนผักสวนหญ้าพุ่นพี่น้องเอ้ย เรากันเนาะ ผักปลูกหญ้ามีน้องหนิงเราก็ได้ ผู้ ผักบัว ผักกาด หอม มีครบไปพี่น้องเอ้ย พริกหมักพาย ข้างหลังก็เป็นสวนมันเนาะ
เห็นตะหึงเลย
เข้าห่มในเด้อมือกล้องก็ได้หน้าลำได้
แม่น แดดได้จ้ะค่ะ
เออ
หมวกก็บ่ได้ใส่
บ่มันนี่แบบเราต้ม แบบหมกอิหยังกินได้บ่
<laughs> อ้าวมันสิเป็นหยังเจ้าก็ได้เว้าไปได้บัดนี้ เว้าคือบ่เคยกินมันต้นแท้สะบัวก็ได้
เอ้า เห็นกระเจ้าเอามาปลูกมีสองแบบบ่คือสามแบบ
เออกินได้เป็นหยัง อืม
แบบขาวแบบแดงแดงแบบหนึ่งอะของบ้านเฮาเอง
อืม
แดงแบบหนึ่งกับของมาแต่ไทย
มันมีสองสูตรเนาะว่ามันกับมันคือกัน
ทนทานอีหลีกรุบเราเนาะ
เนาะโอ้ย
พอดีปีหนึ่ง
ข้อยก็ลืมเบิ่ง
พอดีปีหนึ่ง
จนบ่อัน
คล้ายๆเห็ดปวกตาบซ้ำเจ้าใส่นี่
จนมุนหมดบ่จนบ่เห็นฮอดหน้า
ซื้อตอนไปเกี่ยวข้าวปีกายนี่
หัดน่ะเห็ดปวกตาบเริ่มอันว่าแตกเหิบนะใบมันน่าจะบัว
เออ
<laughs> แบบมันแตกแล้วมันตีออกหวานๆน่ะนะ
สิได้
อืม
อืม
มัน
คืออยู่ได้
สิถิ่มก็สิได้
เออแม่นความเจ้าหั่นแหละพอใส่ก็ใส่ไปพอได้บังห่มบังเงาเฮา
มันใส่ได้ แม่น
อืม
สิเฮ็ดจักห้องอันนี้ เรือนสิเฮ็ดจักห้อง
ผู้ใหญ่เพิ่นบ่เฮ็ดสี่ห้อง
อืมก็เบิดสีนี่แหละเจ้าเฮือนละสีห้องเด้
เออ เออ
สิให้เราเฮ็ด
เฮ็ดเป็นห้องบ่เป็นห้องเลยหนึ่ง
อ่า
เฮ็ดเป็นห้องข้างข้างหน้า
ห้องสองห้องสามห้องสี่ห้อง
ข้างนั้นเรียนเลยสี่ห้อง
อืม
ข้างนี้หันบ่ได้ขันสอง
เออ โล่งเลย
อืม
ลงเลย
เฮ็ดขั้นจักห้องก็
แล้วก็เรือนครัวนี่ไปต่างหากบ่เรือนครัว
สองบ่
อันขันเบื้องหน้าหันสาม
โอ้เล็ก
มาขันเบื้องนี้ห้องหนึ่ง
ปล่อยทางนี้โอ้ทางนี้อีกห้องหนึง
อืม
โดย
ก็ถือว่าเข้าไปเพื่อนนอกสโบแต่ว่า ทางนั้นบ่ได้ขัดนี่ซื่อ
โดย
อืม
เรือนครัวกะทั้งนั้น
อืม
อืม
ก็เลยปล่อยลงละสองห้อง
อืมได้แล้วได้แล้ว
โดย
ลงคนละห้องไปโลดเนาะ
อืม
โดยผู้ใหญ่เพิ่นเห็นครอบครัวหลายคน
งามเลยล่ะ อืม
เออครอบครัวใหญ่แน่
ครอบครัวใหญ่ โดย เพิ่นก็เลยเฮ็ดสี่ห้อง จักถูกบ่ถูกได้เฮ็ดนี่ก็เฮ็ดไปซื่อๆก้อยอันเนี้ย
ก้อยจักเทื่อแล้วแม่น้องหนิงนี่
สองเทื่อสามเทื่อ
<laughs>
สามเทื่อ
<laughs> จะก้อยแต่น้อยเนาะ
แม่น
อืม
ยังสิได้ก่ออีกเทื่อหนึ่งพุ่นจักนี่เนาะ
ลน เขาสิก้อยลงหันคือชะบัวแล้วเว้าผัดเฮาเขาลนยาก
อืมมันเกะกะเนาะ
ชวนขึ้นชวนลงไปซิเอ้า
อืมแม่น ปู้ฟังเพลงไปนำมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เพลงบรรเลงหัวใจแท้มื้อนี้
หลังมาฮอดพี่บ่
<laughs> เออ สตริงฮิปฮอปอีกมื้อนี้ บรรยากาศลมบ่อยๆ อ่าเออ เห็นความน่าแลไปสมคาเลาะมันง่ายอยู่แล้วยืนเฮ็ดแล้ว เอวก็บ่ได้เจ็บอีกเนาะเออมีความเจ้า
มันมีแนวขังเด้เวลาเราถอกน้ำใส่มันก็บ่ไหลไปไส
เออ แม่นแม่น
เราถอกน้ำใส่ขี้ดินมันพันไหลออกเบิดเด้ ส่วนขึ้นส่วนลงอยู่นี่แหละ
นอนกับใครอยู่ดอกเนาะ ทางอันน้องอัน
บ่เป็นตาย้านดอก
เออน้อง น้องหยังสาวนวล
น้องหยังเด้ข้อยก็บ่จำเจ้าแล้วเจ้าบ่เอ่ยชื่อเขาเนาะ น้องหยังเจ้าสิเว้าน่ะ
เดือนแจ้งนะ
อืม
มาสองคืนหรือเดือนแจ้ง แต่เก่าเดือนมืดนี่เดือนแจ้ง
บ่ค่อยเป็นตาย้านปานใดเนาะ
อืม
ย้านแต่บัดผู้นั้นนี่ยามลมนี่
แม่น
ต้นไม้ใหญ่ครับ
ย่านแนวเดียว ยันงู
<laughs> มันยัง ฮะ
ยันงู
โอ้ยังเห็นอยู่บ่แม่น้องหนิง
งู
บ่เห็นแต่เฮาย่านเฮาเคยพ้อหลายโตเลย
งูหยังอะน่ะ
อืมก็ย่าเพิ่นเฮาก็อยู่ส่วนเฮา
งูหยังก็พ้อ
เออใหญ่บ่
ครบ
หึ
โอ้ก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วเจ้า
และดำเสียมจก
ป๊า
ก็เนาะงู เออ
3 เมตรปลายเนาะ
ป๊า
สุดท้ายบ่น่ะ
กลางคืนบ่
สุดท้าย
โอ้ใหญ่อะดี
กลางเว้น
เออ
จักมันถูกหยังก็ตอนนั้นข้อยเห็นในคลิปสาวบุญอยู่ ถูกแหบ่ถูกหยังอะนะ
แม่นนี่บอลเฮานี่ดิ บอลนั้นพักอะ
โอ้มันของบ่
มันเข้าไปมันลอยมาแต่เบื้องนั้นแล้วมันเข้าบนสวนผักแล้วออกบ่ได้
เออ้
โอ
ไปตายนั่น
ตายบ่อันนั่นน่ะโอ้จะพอชุมเจ้าจับได้หั้นแหล้วจ้ะ
แม่น
ข้อยเลยว่าเก่งแท้จับหันงูได้ข้อยว่าเขาเบิ่งในคลิป
เขาก็ย้านคือกัน
บ่ธรรมดาได้เนาะ
เอ อ มันหัดหัวจนตาย
ย้านคือกันแต่ว่าเฮาผัดจะเอาออกเด้อย่ามันเน่า
อืม
ยังบ่ทันได้เน่า
อืมๆๆ
หากระต่ายใหม่
ใหญ่ไรก็ย้านได้งูก็เนาะ
เห็นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
จงอาง
โอ
ป๊
้
จงอางคอเหลือง
า
ตอดคนตายเด้อเนาะ
แม่น
ว้ายสิไปเรือบ่
อืม บ่ฮอด5 นาทีซ้ำจักเนาะ
ผิด
โตใหญ่ใหญ่ส่ำด้ามเสียมจก
สะบัว
แม่น
อืม เจอเรื่อยๆแบบนี้ก็ย้านคือกันนะเนาะ
อัน คำผิดมันถือกะแบบอันซัง กะเป็นผับอย่างนี้เพิ่นเว้า
เออ
อืม หัวจังไข่ก็แฮ่งอยู่ใกล้ซ้ำเนาะนี่แฮ่งหกเด้นี่
บอกเพิ่นนะบ่ว่าเจ้าที่เจ้าทานแบบอยู่ในนี้น่ะ
งูแฮ่งมักมาซนมันชุ่มมันเย็น
เออ
แม่น
คือว่าแหละแต่กี้แถวนี้ก็มีแต่ป่ามีแต่หยังเบิดเนาะ
มา แม่น
เอามาบุกเบิกเพิ่นแล้วก็
มาแต่ดึกแต่ไกลมาตายมาตายใส่บ่อนนี้
อ
เออื
ม
เขาก็บ่เห็นดอกไม้จากเบนหันลูกเห็น
อืมๆ
ลูกเห็นกับลูกแล่นออกก่อนแล้วยังบ่ได้บอกแม่
<laughs>
อืม
ย้านติ
ลูกก็บ่บอกแม่เนาะ
เออบ่ตีได้ว่าย้านเนาะ
บอกบ่ทันลูกอะ
อืม
แม่ก็มันยังบ่ได้ฮู้แล่นนำก้นลูกก่อน
<laughs>
แล่นบ่น้องถามอีหยัง
งู ก็บ่นั่นเนาะ
เออ
งูอะ
เพิ่นก็ แล่นอย่างเดียว
บ่ตีเด้ย้านวะ
ย้าน
ใส่น้อยโพดจักน้ำ
เออ
เนาะน้ำน้อยโพด
ใส่น้ำอีกแม่น้องหนิง
พอดีได้เผื่อผล
พอดีแท้
มือสร้างอยู่เฮือนก็โยมให้เพิ่นอยู่
อืม
อืม เรายังบ่มีไหลเนาะ ยกเอา
ยังบ่มีไผ
อืม
ไผคืนยังบ่ได้เด้ก็ใส่เอานี่ก็โอ้ โอเคแล้วละ
อืม
สูบเอา ใครกลัวเฮาไปขอน้ำน้ำเพิ่น
แม่น โอ้ยได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว
ขอน้ำน้ำเพิ่นได้แต่เทื่อเดียวได้
แม่น
เทื่อที่สองที่สามก็ห้อย บ่กล้าเลยเด้อเจ้า เพิ่นบ่ได้ว่าหยังดอกแต่เจ้าละอายเจ้าเองหั้นแหละ
แม่นเจ้าว่าถูกแล้ว แม่น
เออ บ่คือของตัวเองได้เมื่อยก็พัก
แม่นแหละ
มีแฮงก็สู้ต่อ
อืม
บ่ยาก ขอแต่ว่ามี
ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว บ่ดีดอกเราไปตักน้ำสางก็ยังเคยตัก
แม่น หาบไกลบ่ไกลก็ยังได้หาบเนาะ
แม่น
ตะกี้โอ้ย ข้อยก็คือกัน แต่ว่าให้เฮ็ดเดี๋ยวนี้ยากเด้แม่น้องหนิง เฮาผ่านมาจุดนั้นได้เฮาให้เฮากลับขึ้นไป กลับคืนไปเฮ็ดคือเก่าน่ะบ่ได้ยอม
แม่นแหละ ตักน้ำสางคูเหียเท่าได้
บ่ไหวบ่
โอ้หาบบ่ฮอดเฮือนเด้สะบัวเอ้ย
หน่วยแหละ
ใจขาดแล้วแหละ โอ้ยันรอบที่สามอยู่แม่น้องหนิงเพิ่นสิอันนั้น
แม่น
ตัวพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้เนาะส่ำนี้ก็ พอแล้วได้เห็นสร้างเพิ่นเฮ็ดคือง่าย
เห็นหมู่เห็นง่ายๆ
จวดจวดจวด <laughs> มันเฮาลงมือแล้วก็แบบนี้แหละ
บ่พอบ่นี่ยังสิได้ก่ออีกอยู่บ่
โอ้ก่ออีได้น่ะเราบ่ได้ทั่วเนาะ
ก่ออีกแล้ว
อ่ะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาบัดนี้ทาง
ถึงแล้ว
<laughs> แม่น้องหนิงใกล้สิแล้วได้บัดนี้โอ้ เทกันเจือนกันเปื้อน น้ำสระพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยชึ่งเพลงนี่ก็ได้ ตั้งแต่มานี่เพลงยังบ่หมดเลยพี่น้องเอ้ยจักสิแนวใดเนาะ ผิดกฎ YouTube โหลดคักเด้สาวนวลก็เลย เอาจังใดก็เสี่ยงเอาเนาะ มื้อนี้ก็เห็นทางแม่น้องหนิงก็ได้แวะมาโอ้มาลมมาดิดน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือเก่าหั่นละเนาะมาหาน้องสมโอก็แวะหาเพิ่นคือเก่า จังใดก็ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิได้กลับป้าได้ละบัดนี้กลับป้าเด้อแม่น้องหนิงเด้อ
โดยสบายด้
โอ ยีสบายดี อ่ะพี่น้องเอ้ย ดีใจน้ำเพิ่นเนาะเงินซ้ำนึงก็หลังบักใหญ่เปิงเซิงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมุมหน้าประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยจังใดคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสู่คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนอนเด้อเนาะโดยขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางสนอนสม่ำเสมอพี่น้องเอ้ยเอาจังใดคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวมาสบายดี